สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นะก็ <coughs> พอดีนะเห็นคอมเมนต์หนึ่ง นะครับที่พี่น้อง FC นะคอมเมนต์มาบอกว่า มีคนนะ ทำคลิปนะทวงเงิน 5,000 บาท นะครับ ก็เป็นเรื่องจริง นะ FC นะ ก็ตั้งนานแล้วแหละ นะครับทุกท่าน เพราะว่าผมก็จนปัญญา นะที่จะติดต่อจริงๆนะครับทุกท่านเนาะ จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ ก็พอดีนะมี FC ที่ไม่ประสงค์ออกนาม นะครับทุกท่าน มอบเงิน นะ ให้ผม นะครับเพื่อที่จะนำไป ส่งต่อ นะฮะ ซึ่งนะ คนที่ออกมาทำคลิป นะฮะก็เป็น ช่องของ ทัพภู นะฮะ ไลฟ์สด นะบอกว่า ไม่มีเงิน นะครับ ว่าไม่มีเงินจะเดินทางมาที่หน้าศาลมุกดาหาร ในนู่นแหละนานแล้วนะ FC นะ <coughs> ไลฟ์สดนะ ว่าจะเดินทางนะคุณแม่ก็เลย เห็นว่าผมนะจะเดินทางไปที่หน้าศาลมุกดาหาร นะก็เลยฝาก นะ มอบเงินให้ผมนะนำไป ให้ทัพภูอยู่ที่หน้าศาลมุกดาหาร นะฮะ ผมก็เลยไปที่นะ FC ที่หน้าศาลมุกดาหารแต่ไม่เจอแมงทับพลู นะถามใครก็ไม่มีเบอร์โทร นะครับทุกท่านไม่รู้จะติดต่อ ไปทางไหน นะครับ อันนี้ จริง เงินอยู่กับผมนะผมก็ไม่ได้ใช้ นะคุณแม่ก็ไม่ได้โทรมาหาผมอีกเลย นะครับทุกท่าน ผมจนปัญญา นะครับที่จะติดต่อ แมงทับพลูนะฮะเข้าไป ในช่องนะฮะ พิมพ์คำว่า ทับภูนะขึ้นอยู่แต่มันไม่มีเบอร์โทร นะฮะ <coughs> นี่ แล้วทัพภูบอกว่า ไม่รู้จะติดต่อไปทางไหน นะ เดี๋ยวจะสอนให้นะทัพภูนะ จะบอกให้นะอย่าโชว์ความโง่นะฮะ อย่าโชว์ความโง่นะ ช่องของพี่มีทางติดต่อ นะถ้าเองอยากจะติดต่อ นะ ติดต่อมาได้นะ พิมพ์เข้าไปเลยเข้า YouTube นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ช่างพงไอเดียชาแนลนะจะบอกให้ นี่พิมพ์เข้าไปเลย นะมันจะขึ้นแบบนี้ นะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เองกดเข้าไปเลยกดตรงนี้นะ นี่ แตะเข้าไปเลยนี่ มันจะขึ้นนะนี่ เบอร์โทรศัพท์ นะ พี่น้องด้วยนะพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะฮะมันจะขึ้นช่องทางการติดต่อ นะมันจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าผมใส่ลงไปไว้อยู่ตรงนี้ แต่ช่องของทัพภูนะ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์เลย นะ ไม่รู้จะติดต่อไปทางไหนนะผมก็เลยเก็บเงินตรงนี้ไว้ นะครับ เองทำไมไม่โทรมาก่อน นะ เองทำคลิปออกไปมันหมายความว่ายังไง นะมันหมายความว่าอย่างไร นะครับผมรู้ ว่าคุณแม่ท่านนี้ลองใจผมแน่นอน นะแต่เชื่อได้เลยพี่น้อง FC ทุกท่าน เงินส่วนนี้ผมไม่ได้ใช้ นะครับ ผมไม่ได้ใช้ นะฮะ ผมยังเก็บไว้เพราะว่ามันไม่ใช่เงินผม นะฮะ ในเมื่อ เองออกมาทำคลิป นะฮะ เองออกมาทำคลิป นะต่อคอนเทนต์ให้ นะก็จะมาอธิบาย พี่คนนี้จะมาอธิบาย นะ เองต้องติดต่อมาหาอย่าบอกว่าไม่มีช่องทางการติดต่อ นะ 063-024-3314 ติดต่อมานะ ถ้าเองอยากจะได้เงิน นะ อยู่กับพี่แน่นอน 5,000 บาท นะ พี่ไม่ได้ใช้ ทำไมเองไม่หลังไมค์มาก่อน ออกมาทำคลิปแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร ผมเห็นตั้งนานแล้วแหละนะคลิปที่ทัพภูออกมาทำ ตั้งแต่ผมกลับไปบ้าน นะกลับไปบ้านมันก็ไม่ไกลเองทำไมไม่โทรมา เองอยู่ศรีธาตุพี่อยู่สามหมอ ระหว่างบ้านพี่กับบ้านเองนะคงไม่ไกลไม่ถึง 20 กิโล นะ เองบอกว่าทำงานประจำ นะไปโกหก FC หรือเปล่าว่าจะเดินทางไปให้กำลังใจนายช่างอยู่ที่หน้าศาลมุกดาหาร ฮะ มันหมายความว่ายังไง ไปหลอก FC หรือเปล่า นะมันยังมีอีกเยอะเรื่องราวของเองนะ แต่ไม่พูดนะ โทรมานะน้องไอ้น้องโทรมานะไอ้น้อง ถ้าเองอยากได้นะโทรมานะ คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามมอบเงินมาก็ไม่ติดต่อผมมาอีกเลย นะ จะมาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวจะรอ นะครับเดี๋ยวจะรอ นะทัพภูนะ ก็ ขอบคุณนะ FC ที่คอมเมนต์มานะครับเรื่องนี้เรื่องจริงครับ นะฮะทวง แบบนี้เลยเหรอ ทำไมไม่โทรมาหลังไมค์กับพี่ก่อนน้อง พี่ก็รอ เองทำคลิปทำไมเองไม่บอกเบอร์โทรของเองพี่จะได้โทรไปหา นะ เองทำคลิปแบบนี้ต้องบอกเบอร์โทรของเองสิ พี่จนปัญญาจริงน้อง นะพี่โทรหาเองไม่ได้ พี่จะเอาไปให้กับโพลเหรอ จะส่งมอบให้ใคร เองก็ไม่มานะหน้าศาล พี่กลับบ้านเองน่าจะโทรมานะ โทรมานะน้องนะ พี่จะรอ